ผ้าทรงสะพักลักษณะเป็นผ้าสบายสำหรับเจ้านายฝ่ายในที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ใช้สำหรับงานพระราชพิธีที่มีการแต่งกายเต็มยศ ผ้าทรงสะพักปักประดับตกแต่งลายด้วยวัสดุสูงค่าแสดงเกียรติยศของผู้ทรง ปัจจุบันมี3ชนิดดังนี้ ผ้าทรงสะพักมหาจักรีปักดิ้นลายทองทั้งองค์มีตรามหาอุณาโลมอยู่เป็นหย่อมปักลายเป็นดาราจักรี ผ้าทรงสะพักนพรัตน์ปักดิ้นลายทองทั้งองค์มีดารานพรัตน์ปักชายผ้าจะมีดวงตรานพรัตน์ห้อย ผ้าทรงสะพักจุลจอมเกล้าปักดิ้นลายทองเป็นเหมือนลายกนกทั้งองค์มีดาราปฐมจุลจอมเกล้า กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย